อันนี้จิ้งจกนะคะ ไม่ใช่ตุ๊กแกค่ะ ฉันเหงา
นางสร้อยนางสร้อยอยู่ไหนสร้อย
ค่ะคุณโส
แกไม่ได้ทำความสะอาดโต๊ะฉันเหรอ ทำไมถึงปล่อยให้อีตัวสัตว์ประหลาดบ้าเลยเนี่ยมาอยู่บนโต๊ะทำงานฉัน
ขอโทษค่ะคุณโสเดี๋ยวสร้อยจัดการให้เลยค่ะ
เงินเดือนเดือนนี้ของแกฉันจะหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของฉันเป็นไรเนี่ย ทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ แกใช่ไหมที่เป็นคนทำพัง
เปล่านะคะคุณโส สร้อยใช้มันไม่เป็นด้วยซ้ำค่ะสร้อยจะไปทำมันพังได้ยังไงคะ
แล้วทำไมมันเปิดไม่ติดอ่ะ
ปลั๊ก มันไม่ได้เสียบค่ะคุณโสระยา
ไปได้ละ
ค่ะ
บาวนี่ นั่นหล่อนจะไปไหน
นี่มันพักเที่ยงนะคะคุณโสระยา และอีกอย่าง เดียไม่ได้ถือศีลอดนะคะ
อืม มองอะไร แล้วใครมาถอดปลั๊กฉันเนี่ย
ฉันว่านะ ยายผู้จัดการที่เพิ่งย้ายมาใหม่ทำเรื่องให้มันวุ่นวายน่ารำคาญ แล้วไอ้เรื่องที่หักเงินแก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะฉันว่ามันเกินไป
ช่างมันเถอะแก ฉันผิดเองแหละ ที่ดูไม่เรียบร้อยอะ
เธอน่ะทำหน้าที่ของเธอดีแล้ว แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าไอ้จิ้งจกบ้านนั่นจะตกมาตอนไหน
ฉันว่า ฉันอยากกลับต่างจังหวัดอะ ฉันเริ่มท้อละ ฉันว่าฉันไม่เหมาะกับงานที่นี่อะ
ถ้าคุณวินรู้เรื่องนี้นะ
ผมได้ยินหมดแล้ว
คือฉันสองคนไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องเออ
ผมขอโทษแทนผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะครับ พอจิ้งจกตัวเดียวแท้ๆทำให้คุณต้องโดนตัดเงินเดือนเลย เอาเป็นว่าเงินเดือนส่วนนั้นเดี๋ยวผมจ่ายแทนเองนะครับ
คุณจะทำแบบนั้นทำไมคะคุณวิน
ผมก็แค่ทำหน้าที่ประธานบริษัท เพื่อองค์กร คุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ไปทำก่อนนะครับ
ค่ะ
นางสร้อย หืม ถ้าขืนปล่อยแกไว้อย่างเงี้ย คุณวินต้องเสร็จแกแน่ๆเลย ไม่ได้การแล้ว คุณวิน คุณวินคะ ไม่อยากจะรู้ว่าคุณวินก็เข้าบริษัทด้วย
คุณมีธุระด่วนอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ทำไมล่ะคะต้องมีธุระด่วนเท่านั้นเหรอคะถึงจะได้คุยกับคุณวิน หรือว่าที่คุณวินเข้าบริษัทวันนี้ เพราะนางแม่บ้านนั่น
คุณมีธุระอะไรก็รีบพูดมาเถอะครับ
เย็นนี้คุณวินว่างไหมคะ โสอยากชวนคุณวินไปดินเนอร์ด้วยอะค่ะตามประสา ผู้จัดการ กับประธานบริษัทอะค่ะ เราจะได้อัปเดตงานกันด้วย
ขอโทษนะครับพอดีผมไม่สะดวก
คุณวินคะคุณวินถ้าไม่สะดวกไปดินเนอร์ไปร้านลาบหน้าปากซอยก็ได้ค่ะ โอ๊ย อุ๊ย ตายละ พอเห็นหน้าเธอแล้วฉันก็นึกถึงถังขยะ ไปเก็บสิ เดี๋ยวก่อน ฉันขอเตือนหล่อนไว้หน่อยนะ เลิกยุ่งกับพี่วินได้ละ ไม่งั้นจบไม่สวยแน่ เก็บซะ
ค่ะคุณโส
สร้อย
โอ๊ย
สร้อยคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ สร้อยลุกขึ้นมานี่ มาเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณวินสร้อยไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ
คุณวินนี่คุณทำอะไรอะคะคุณจะไปช่วยมันทำไมมันเป็นแค่แม่บ้านนะคะ
สร้อยไปทำงานก่อนนะคะ
เขาจะเป็นอะไรเขาก็คนเหมือนกันนะครับคุณ แล้วคุณเห็นคนล้มต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ไปช่วยเขาครับแล้วถ้าเขาเป็นอะไรมากกว่านี้ล่ะครับ
ก็ดีเอ้ย โสหมายถึงว่าการช่วยคนมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ปกป้องกันเข้าไปเถอะคอยดูนะนางสร้อย วันนี้วันดีนะคะวันจันทร์ด้วยค่ะ
อังคารค่ะ
<laughs> ลืมอะค่ะ
นี่หนังสือสัญญาค่ะคุณโสริยา
ขอบใจจ่าบาวนี่
น้ำค่ะ
นี่ค่ะอ้าว ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ เห็นไหมว่าน้ำหกใส่คุณดาเรียกไปหมดแล้ว
ฉันเปล่าทำนะคะ
อีกจะเถียงอีกก็เห็นเห็นอยู่
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
ใครอนุญาตให้เธอพูดกับลูกค้าไปเอาผ้ามาสิ
ค่ะ
เช็ด คุณแอเรียลเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราฉันบอกให้เช็ดก็คือเช็ด เช็ดที่เท้าคุณแอเรียลเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ตรงเท้าด้วย
แต่คุณโสคะ โทษนะคะคุณลูกค้า
เช็ดดีๆ อ่ะ
นี่อะไรคะคุณโส
ฉันไล่เธอออก เพราะสิ่งที่เธอทำมันเป็นความผิดร้ายแรง เธอทำให้ลูกค้ายกเลิกเซ็นสัญญากับบริษัทเรา
แต่ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ มันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น
ฉันเห็นเต็มสองตาของฉันเลย ว่าเธอจงใจทำน้ำหกใส่ลูกค้า แล้วเธอจะมาบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ เธอรีบไสหัวของเธอออกไปจากบริษัทนี้ได้ละ
ค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมคุณสร้อยดูท่าทางแปลก
คุณมาก็ดีแล้วค่ะวิน โสไล่นางแม่บ้านคนนั้นออกเองแหละค่ะ
ๆไล่ออกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณสร้อยเขาทำผิดอะไรครับทำไมคุณถึงไล่เขาออกทำไมคุณไม่ปรึกษาผมก่อน
ก็นางแม่บ้านคนนั้นน่ะทำให้เราไม่ได้เซ็นสัญญากับลูกค้า วี ไอ พี ของเรา เนี่ยไม่ความผิดร้ายแรงหรอคะ
คุณรู้ไหมครับ คุณทำคนคนหนึ่งตกงานนะครับ
โสหาให้คุณใหม่ก็ได้ค่ะ คุณอย่าลืมนะคะว่าพี่ชายของคุณน่ะให้โสจัดการดูแลสาขานี้ โสมีอำนาจค่ะที่จะไล่ใครออกก็ได้ วิน คุณวิน โอ๊ย นางสร้อย ในที่สุดฉันก็กำจัดแกได้
เอาวิน มีเรื่องอะไรมาหาพี่ถึงที่บ้านเลย ไหนว่ามาสิ
ก็ผู้จัดการคนใหม่ของพี่อะที่พี่ให้ไปช่วยที่สาขาครับเขาเพิ่งไล่แม่บ้านออกไปครับ
นึกว่าเรื่องอะไร มันเรื่องปกติ ตำแหน่งผู้จัดการนี่นะเขาสามารถที่จะไล่พนักงานคนที่ทำผิดร้ายแรงออกได้เสมอ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดเลยดิพี่ โสระยาเขาเป็นคนไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอะ วันๆเขาไล่พานแต่คนอื่น และแม่บ้านที่เขาเพิ่งไล่ออกไปอะ ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เป็นฝีมือของโสระยาอย่างล้วนๆพี่
ไอเราก็โตพอที่จะคิดอะไรได้แล้วนี่ สาขานั้นน่ะพี่ก็ยกให้เองอ่ะมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวถ้าแกอึดอัดนัก ก็จัดการเลย
ขอบคุณมากนะครับพี่ คุณครับคุณ คุณครับ เดี๋ยวก่อนสิคุณ เอ่อรบกวนถอดแมสออกหน่อยได้ไหมครับพอดีผมคิดว่าผมน่าจะเคยรู้จักคุณนะครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณสร้อย ผมจำคุณได้ ถึงคุณจะไม่ถอดแมสแต่ผมก็จำคุณได้ว่าคุณคือคุณสร้อย
คุณว่าไงนะคะเมื่อกี้
คุณสร้อยครับ คุณกลับไปทำงานกับผมเถอะครับ ผมรู้ความจริงหมดแล้วว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ฉันคงกลับไปทำงานกับคุณไม่ได้หรอกค่ะคุณวิน อีกอย่าง งานที่นี่ก็สนุกดีนะคะ แถมอิสระด้วย ยังไงฉันต้องขอบคุณคุณวินมากๆเลยนะคะ ที่ห่วงใยฉัน
คุณวิน นั่งก่อนสิคะ เดี๋ยวโสไปชงกาแฟให้
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณโส
ดูสิคะ ที่เนี่ยเงียบสงบไหมคะ ตั้งแต่ที่โสไล่แม่บ้านคนนั้นออกไป ก็เพื่อความสบายใจของคุณเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ มันจะสงบ แล้วก็สบายใจมากกว่านี้ ถ้าไม่มีคุณอยู่ที่นี่อะครับ
นี่ คุณวินหมายความว่ายังไงอะคะ
คุณไม่ผ่านโปรครับ ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ ผมคงรับคุณทำงานไม่ได้หรอกนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่จริงค่ะ โสจะไม่ผ่านโปรได้ยังไงคะ ในเมื่อพี่ชายคุณเป็นคนส่งโสมาทำงานที่นี่
ใช่ครับ พี่ชายผมส่งคุณมา แต่ที่นี่บริษัทของผม ไม่ใช่ของพี่ชายผม และอีกอย่างผมก็รู้ความจริงหมดแล้วนะครับ ว่าคุณสร้างเรื่องเท็จ เพื่อที่จะไล่คุณสร้อยออกไป
ไหนล่ะคะหลักฐาน คุณมีหลักฐานหรือเปล่า ถึงมากล่าวว่าโสแบบนี้ ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน โสจะไปฟ้องกรมแรงงานค่ะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
บาวนี่
พอเถอะค่ะคุณโส วันนั้นบาวนี่เห็นกับตานะคะ ว่าคุณโสตั้งใจผลักซองเอกสารชนแก้วน้ำ จนมันหกเลอะเทอะต่อหน้าลูกค้า แล้วยังโบยความผิดให้สร้อยอีก หรือไม่จริงคะ
หลักฐานแน่นพอไหมครับ ถ้ายังไม่พอให้ผมเปิดกล้องวงจรปิดของบริษัทไหมครับ
พอแล้วค่ะ โสออกก็ได้ค่ะ คอยดูนะคะ ถ้าที่นี่ไม่มีโส คุณจะหาคนเก่งที่ไหนมาทำงานได้
จ้า แม่คุณคนเก่ง ขนาดเปิดคอมเองยังเปิดไม่เป็นเลย จะเอาปัญญาที่ไหนมาสร้างกำไรให้บริษัท
พอแล้วบาวนี่
หรือมันไม่จริงคะคุณวิน สร้อย
ใช่แล้ว สร้อย เขาจะเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
นางสร้อย
โอ๊ย ร้อน เฮ้ยลิฟต์หลุดปะเนี่ย เพิ่งทาลิฟต์มาซะด้วย โอ๊ยโอ๊ย ชีวิตฉันต้องมาลำบาก ต้องมาทำงานก่อสร้าง เพราะแกคนเดียวเลยนางสร้อย อย่าให้ฉันเจอนะแก
อ้าวมาทำงานได้แล้ว
อ่ะรู้แล้ว เรียกอยู่ได้ไป โอ๊ย